นี่ครับผม ถาดยำรูปมนุษย์ต่างดาวครับผมนี่สวยมากครับ ของราคาถูกครับ70กว่าบาทเลยครับผม นี่ดูมือครับผมกำลังดีครับผมแต่ว่ามันก็เล็กไปหน่อยแต่ก็โอเคครับ เอาไว้มวนโล สวยครับ
โอ้พี่ออมมันน่าเล่นเกมอะไรไม่ได้เลยอะ
In comes the corner towards Gomez. You
โครงการในลักษณะดังกล่าว และไม่ใช่ภารกิจของกรมส่งเสริมการ